ที่คดีฆาตกรรมโหดผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพังงาคุณผู้ชมคะหลังจากที่หายตัวไปนานกว่า สิบเอ็ด วัน ล่าสุดตำรวจพบตัวแล้วกลายเป็นศพค่ะถูกฆ่ายัดถัง สองร้อย ลิตรแล้วโบกปูนทับไปทิ้งที่คลองอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะล่าสุดตำรวจพุ่งเป้าไปที่ปมปัญหาชู้สาวค่ะหลังจากพบว่าผู้ตายนั้นไปมีสัมพันธ์เชิงลึกกับหนึ่งในแฟนของผู้ต้องหาคดีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นนะคะล่าสุดคุณผู้ชมทางพันตำรวจเอกวีรพลมั่นเมืองรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับชุดสืบสวนหลายฝ่ายเลยค่ะควบคุมตัวนายจิรเดชแป๊ะดำนะคะอายุ ยี่สิบสอง ปีซึ่งเป็นชาวตำบลท่าขนานอำเภอเชียรใหญ่หนึ่งในผู้ต้องหาร่วมกันสังหารนายชวีอินทระผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติและยุติธรรมจังหวัดพังงานะคะพาผู้ต้องหาไปชี้จุดทิ้งศพซึ่งอยู่บริเวณสะพานข้ามคลองบางจากพื้นที่ตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังก่อนจะให้ทีมประดาน้ำนั้นลงไปค้นหาศพความลึกของน้ำนี่เกือบเกือบสี่เมตรทีเดียวคุณสุชาดา
ค่ะ นี่นะคะไปแล้วก็ไม่เจอทันทีค่ะก็ต้องลงไปงมศพกันก่อนนะคะแล้วก็ปรากฏว่าไปเจอศพของเจ้าหน้าที่ยุติธรรมถูกยัดใส่ถังนะคะความสูงเนี่ยประมาณสองร้อยลิตรแล้วเท่านั้นไม่พอค่ะคนร้ายยังโบกปูนเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อให้ถังมันมีน้ำหนักแล้วก็เอาไปทิ้งลงในลำคลองที่นี่เนี่ยแหละค่ะตอนจับตัวคนร้ายได้คือนายจิรเดชคือจริงๆแล้วนายจิรเดชเนี่ยไม่ได้เป็นตัวการใหญ่ที่เป็นแฟนของผู้หญิงที่เจ้าหน้าที่ยุติธรรมไปติดพันด้วยนะคนนี้ไม่ใช่แต่ว่าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการนะคะให้การรับสารภาพกับตำรวจบอกว่าร่วมมือกับนายอดิศักดิ์ทองสมจาคือให้นางสาวณัฐนันท์อินดำค่ะซึ่งเป็นแฟนสาวของนายอดิศักดิ์คือนายคนนี้เนี่ยนะคะที่ปรากฏอยู่ในภาพนี้
ค่ะ ค่ะ
มาติดพันแล้วก็มานัดเจอกันอยู่ที่สภ.เชียรใหญ่แล้วก็บอกว่าให้หลอกมาที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลท่าขนานซึ่งบ้านหลังนี้ก็มีตัวเขามีนายอดิศักดิ์แล้วก็นายสิทธิพงศ์บุปผาครรออยู่ที่บ้านหลังนี้
ค่ะ
จากนั้นก็ร่วมมือกันค่ะก่อเหตุทำร้ายร่างกายคุณชวีคือทรมานอยู่หลายชั่วโมงเลยนะคะจนคุณชวีเสียชีวิตลงแล้วพอผู้ผู้เสียหายเนี่ยเสียชีวิตจากนั้นก็นำศพเอามาห่อด้วยผ้าใบแล้วก็ยัดศพลงในถังขนาดสองร้อยลิตรเทปูนถ่วงทับแล้วก็นำศพของผู้เสียชีวิตขึ้นรถเอาไปทิ้งที่จุดนี้เนี่ยแหละค่ะซึ่งเป็นลำคลองแล้วรถยนต์ของนายอดิศักดิ์ก็ขับไปบอกว่าเดี๋ยวจะนำกลับไปที่กรุงเทพมหานครก็ไปพร้อมกับแฟนสาวของเขาไปทิ้งศพตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะจากการจับกุมครั้งนี้คุณผู้ชมตำรวจนี่ได้เบาะแสมาจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กส่วนตัวของผู้ตายนะคะเพราะว่าไปสำรวจดูแล้วเนี่ยทางคุณชวีหรือผู้ตายเองใช้นามแฝงไปแชทพูดคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งในพื้นที่อำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชและก็ตรวจพบนะคะว่ามีความสัมพันธ์กันนานหลายเดือนจนกระทั่งหายตัวไป ก่อนจะพบกลายเป็นศพในที่สุดเนี่ยนะคะเบื้องต้นตำรวจก็จับกุมนายจิรเดชเอาไว้ได้ซึ่งก็มีรายงานเข้ามาว่าขอมอบตัวเองเพราะว่ากลัวความผิดก่อนจะไปจับกุมนายสิทธิพงษ์ได้อีกหนึ่งรายปมสังหารครั้งนี้ก็คาดการณ์ว่าเกิดจากปัญหาเรื่องของชู้สาวเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าไม่พอใจนายชวีที่ไปติดพันแฟนสาวของนายอดิศักดิ์ก็เลยวางแผนลวงมาสังหารโหดในครั้งนี้นะคะตำรวจบอกเลยว่าพฤติกรรมคนร้ายนี่โหดเหี้ยมมากคุณสุชาดา
ค่ะ ค่ะ
วางแผนกันมาเป็นอย่างดีและทำกันเป็นขบวนการด้วย
ค่ะเดี๋ยวเหลืออีกสองคนนะคะคงจะตามตัวมาได้ในเร็วๆนี้เนี่ยแหละค่ะ